อีจี้ใช่ป่ะประมาณนี้ 来来，我还给
ถ่ายรูปอะ
ไปไปกี่หางคะกี่หางคะโอเค
และต่อมาเลยค่ะต้นคริสต์มาสไม่ได้เพียงแค่ความสวยงามแต่ยังประดับประดาไปด้วยนะคะ สีแดงสีม่วงสีเรื่อยแล้วก็ยังมีสายฟ้า มีใครรู้บ้างว่าสายฟ้าที่อยู่บนต้นคริสต์มาสคือตัวแทนของอะไร ไหมคะ คืออะไรคะ แล้วบอกว่ายกมือคนจะถามไม่ตอบดีกว่า
มีเสียงใครหนีเตอร์
ไม่ใช่แล้ว ฟังสิคะมันมีกระจกติดอยู่ใช่ไหมเป็น decoration ซึ่งพอถ่ายรูปออกมาแล้วมันเหมือนว่าเราลอดอุโมงค์เข้าไป เข้าประตูเข้าไป ขอเสียงปรบมือดังๆให้ครูกิ๊ฟอีกรอบนึงค่ะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณพิธีกรด้วยนะคะ อู้มี มีแฟนคลับด้วยนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ คุณกิฟก็ขอกล่าวนะคะ ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่คุณพ่อนะคะ ท่านผู้ปกครองทุกคนเลยนะคะ ที่ให้การสนับสนุน Dance Me Up นะคะ แล้วก็ขอบคุณห้าง เซ็นทรัลเวิลด์ ด้วยนะคะที่ ให้เราได้มาทำคอนเสิร์ตน่ารักน่ารักนะคะ อย่างอบอุ่นอย่างนี้ในทุกๆ Christmas Eve กันเลยนะคะ ขออนุญาตพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าที่สถาบัน มีผู้ปกครองนะคะ เป็นนานาชาติเยอะนะคะ ก็ Good evening, ladies and gentlemen. I'm ครูกิฟต์นะคะ I'm the owner of Dance Me Up School of Dance and Performing Arts, and today I would like to welcome all of you guys to our mini concert. It was called Dance Me Up Dazzling Mini Concert today. And I would like to say thank you for all the parents that who give us the opportunities. Dance Me Up open like fifteen years already. Okay? But I think right now the kid is ready already. Are you ready? Guys, are you ready?
Yeah Okay, it's not gonna wasting the time อย่าเป็นการเสียเวลาเลยนะคะ เพราะว่าเจอครูกิฟบ่อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกับการแสดงนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ อาจจะมีเวลาน้อยหน่อยในการซ้อมนะคะ แต่เด็กๆทุกคนนะคะ ตั้งใจแล้วก็โฟกัสมากๆนะคะ ยังไงครูกิฟนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับการโชว์ในชุดแรกนะคะ Santa Baby ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
สำหรับโชว์ Santa Baby นะคะเป็นบัลเล่ต์และก็แจ๊สค่ะนำแสดงโดยน้องแพรไหม น้องแอช น้องอูฟู น้องมะปราง และน้องคริสตินค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับโชว์แรกของเราด้วยค่ะ ที่สวยงามแล้วก็อ่อนช้อยมากๆเลย ขอบคุณน้องๆนะคะ น้องแพรไหม น้องแอช น้องอูฟู น้องมะปราง และก็น้องคริสตินนะคะ โชว์ที่หนึ่งของเราผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวให้น้องๆพักผ่อนสักครู่หนึ่ง วันนี้เรามีหลากหลายโชว์มามอบความสุขให้กับทุกท่านเลยค่ะ สำหรับโชว์ที่สองนะคะจะเป็นโชว์บัลเล่ต์กับโชว์ Cinderella So This Is Love Waltz ก็จะได้รับเกียรติจากน้องพริม น้องมิลิน น้องของขวัญ น้องเบตตี้ น้องเอวา น้องกีวี และน้องพลอย เชิญรับชมได้เลยค่ะ บัลเล่ Cinderella So This Is Love Waltz ด้วยนะคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเชิญโชว์ที่สองของเราพักผ่อนด้านล่างสักครู่นะคะ เชิญเลยค่ะ เก่งมากๆ สำหรับโชว์ที่ สาม ของเราจะเป็น Contemporary Dance นะคะ กับชื่อโชว์ว่า Snowman ผู้แสดงได้แก่น้องอัน น้องน้ำผึ้ง และน้องเพอร์ลี่ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับโชว์ Contemporary Dance กับโชว์ Snowman ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้งสามสาวด้วยค่ะ และสำหรับโชว์ต่อไปจะเป็นโชว์ที่ สี่ กับโชว์ Singing และก็ Solo Ballet นะคะ กับบทเพลง Until I Follow You ค่ะ ซึ่งเราได้รับเกียรติจากน้องนายและน้องแก้ม เดี๋ยวเชิญรับชมน้องๆของเราทั้งสองท่านได้เลยค่ะ